Who I Am วันนี้เราจะพาไปเอาใจผู้ที่รักและชื่นชอบงานไม้เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ข้าวของเครื่องใช้ หรืองานศิลปะต่างๆ ด้วยการออกแบบและดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยเสน่ห์กับนักออกแบบสาว ผู้หลงรักในงานไม้ ที่ทุ่มเทและบรรจงความตั้งใจลงไป ในงานศิลปะทุกๆชิ้นของเธอ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับมุมมอง ความคิดและแรงบันดาลใจของ wood artist คนนี้กับคุณนุช นุชจริน หวังพงษ์สวัสดิ์ใน Who I Am
สวัสดีค่ะ ชื่อนุชจริน หวังพงษ์สวัสดิ์ค่ะ เป็น designer maker กับ Wood Artist ค่ะ ก็ตอนเรียนปริญญาตรีนุชเรียน Industrial Design มาจากที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ จริงๆ ตั้งแต่ตอนเรียนเนี่ยก็ชอบเฟอร์นิเจอร์มาได้สักพักหนึ่งละ แล้วพอจบมาก็ทำงานอยู่ 2 ปี ก็โปรเจกต์ที่ทำเนี่ยเขาให้ทำอะไรส่วนใหญ่จะวิ่งไปทางเฟอร์นิเจอร์หมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าเราคงชอบเฟอร์นิเจอร์สนใจเฟอร์นิเจอร์จริงๆนะ บวกกับทำงานไป 2 ปีก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเราอยากจะเรียนรู้เพิ่มอะค่ะ รู้สึกว่า เราอยากที่จะ มีสตูดิโอเป็นของตัวเอง อยากที่จะไปเจอโลก ก็เลยตัดสินใจสมัครไปเรียนต่อ แต่จริงๆ ตอนนั้นที่สมัครไปสมัคร พวก ID ไป แล้วก็สมัคร ภาควิชา Woodworking Furniture Design ของที่ Rochester Institute ไป ซึ่งเป็นโรงเรียนที่นุชจบมา ทีนี้โรงเรียนอื่นเนี่ยไม่รับ แล้วก็ Rochester เนี่ยติดต่อมาที่แรก พอดีศึกษาไปเรื่อยๆ ก็เลยเจอว่า เอ้ย โรงเรียนนี้ต่างจากโรงเรียนอื่นตรงที่ว่า เขาสอนเฟอร์นิเจอร์เน้นงานไม้เป็นหลัก แล้วเขาสอนเป็น traditional woodworking ก็เลยตัดสินใจไปเพราะรู้สึกว่า มันดูเป็นอะไรที่น่าลองเสี่ยงดูค่ะ ก็เลยไป คือจริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะ มาจับพลัดจับผลูทำงานไม้ แต่คือเหมือนพอไปแล้วกลายเป็นว่า มันเป็นเส้นทางที่จริงๆ แล้วเรากำลังตามหามานาน โปรเจกต์แรกๆที่นุชทำคือเป็นโรงงานเหล็กที่เขาทำ laser cut กระตัด แต่เขาเป็นผู้ประกอบการแล้วเขาอยากมีแบรนด์ ทีนี้ในทีมก็ช่วยกันสร้างแบรนด์กับออกแบบ product ให้เขา คนอื่นเขาอาจจะออกแบบของที่ มันเป็นของใช้ทั่วไปเป็นพวก household object แต่นุชเนี่ยทำอะไรออกมามันพุ่งไปทางเฟอร์นิเจอร์หมดเลย ด้วยความที่เราเองก็ชอบด้วยเราก็เลยพยายาม push ไปทางนั้น จริงๆ ตอนแรกเนี่ยคณะเขาเนี่ยเป็น ไม้อย่างเดียวด้วยซ้ำแต่เขาค่อยๆมาเริ่ม add เฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ มาทีหลังคือคณะนุชที่นุชไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยเป็นคณะที่เก่าอันดับแบบ1 ใน 5ของอเมริกาเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นแค่ไม่กี่ที่เองในอเมริกาที่ยังสอนเทคนิคแบบพวกตัดเดือยด้วยมืออะไรอย่างนี้อยู่ในขณะที่คณะอื่นเขาจะพยายามแบบว่า เก็บไปแล้วไม่ค่อยสอนพวกนี้เท่าไหร่เพราะเขามองว่ามันใช้เวลานานแต่ของนุชนี่คือสอนแบบเป็น traditional woodworking เลยอะค่ะแตกต่างเยอะค่ะคือตอนนี้ถ้าจะให้พูดเนี่ยนุชก็ยังไม่ค่อยอยากเรียกตัวเองว่าเป็น furniture maker เต็มปากด้วยเพราะว่านุชมองว่าตัวที่ influence นุชเนี่ยตัวที่ให้อิทธิพลในการทำงานเนี่ยมันเป็น material มากกว่า คนอเมริกาเองเนี่ยนุชคิดว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกงานฝีมือเนี่ยเขาจะมีเยอะกว่าคนไทยเพราะว่าพวกเพื่อนนุชที่เข้ามาเรียนบางคนอายุ 19 แต่เขาเคยไป train แบบกับ cabinet maker มาก่อนอย่างเช่นไปทำงานในโรงงานสร้างพวกทำ cabinet อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกนี้เขาจะมีวิชา ceramic woodworking ตั้งแต่ high school ทีนี้ เหมือนกับว่าพื้นฐานเขาก็ไม่ต้องปูให้เยอะแต่เราไปเราก็มีไม่เยอะมากมันก็ต้องขวนขวายเองหรือเรียนจากเพื่อนคือเข้าไปครั้งแรกเนี่ยที่สอนเนี่ยเขาสอนก่อนเลยว่าจะเลือกซื้อเครื่องมือทำงานไม้ยังไง คือโรงเรียนที่นุชไปเรียนเนี่ยมันเป็นคือดีกรีที่นุชได้มันเป็น Master of Fine Art ฉะนั้นมันจะไม่เหมือนดีไซน์ละคือเหมือนกับ อิสรภาพในการที่จะ propose ไปว่าเราต้องการทำอะไรเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องตอบโจทย์ว่าลูกค้าคือใครแต่บางทีเขาจะพยายามบิวให้เรารู้สึกว่าอะไรที่อยู่ข้างในเราเนี่ยความรู้สึกหรือว่าความผูกพันของเราที่มีต่องานให้เอาออกมาใช้ให้หมดหรือบางที connection ของเรากับสิ่งที่เราสนใจคืออะไร แล้วก็อาจารย์เขาก็เลยมาคุยด้วยคือเรียนปริญญาโทที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีการแบบพูดคุยกันเยอะ challenge ว่าความคิดเราเป็นยังไงเขาก็บอกว่าแบบ งานน่าสนใจมากออกมาแนวนี้เยอะแต่เขาอยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรก็คือเขาให้เรากลับไปตั้งคำถามให้ตัวเองทีนี้พอเราบางทีคนเราทำแต่งานเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะไม่เห็นในสิ่งที่คนอื่นเห็นเพราะมันอยู่ใกล้เรามาก แล้วก็นุชก็เลยไปสังเกตว่าจริงๆแล้วนุชเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำอะไรเดินทางไปไหนหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนุชจะชอบเก็บรายละเอียดเล็กน้อยจากสิ่งที่เห็น อย่างเช่นบางทีเดินเดินไปเห็นตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จอย่างเงี้ยมันก็จะมีโครงสร้างแล้วอ๋อตีตารางเป็น grid เป็นห้องนะแต่พอมันยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยมันก็จะมีแบบบางห้องมันยังไม่ได้ฉาบปูนด้านนี้มันก็แบบว่านุชก็จะเริ่มดูแล้วเหมือนมันซึมเข้ามาเองแล้วบางทีพอเราเริ่มคิดงานปุ๊บภาพพวกนี้มันก็ขึ้นมาแต่ทีนี้ในหัวเนี่ยที่นุชคือมันมีภาพในหัวที่ว่ามันน่าสนใจดีถ้าเราถอด structure ตรงนี้ล่ะทำให้มันเล็กลงมีสัก10อันแล้วต่อลักษณะแบบนี้ล่ะถ้าต่อแบบนี้ล่ะมันก็เลยกลายเป็นความช่างสังเกตบวกกับความขี้สงสัยและความอยากลองถึงได้เป็นงานในลักษณะนี้มา ความคิดในหัวแบบนี้ ไหนเราลองตัดไม้เป็นแบบนี้ซิแล้วเราลองทำดูซิว่าได้ออกมาเป็นยังไงในระหว่างที่ทำอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นอ๋อตัดแบบนี้ได้อย่างนี้นะไหนลองตัดให้มันสั้นลงดีไหม ตัดไม่สนุกแล้วลองเอาไป เอาไปสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วลองดัดไม้ดูดีกว่า คือเราทำไปด้วยคิดไปด้วย แล้วเราให้ตัวไม้เนี่ย บอกเราด้วยในระหว่างที่ทำเพราะว่าถ้าเราตัดเขาอย่างหนึ่งเขาก็จะออกมาอีกอย่าง แต่ถ้าเราลองอีกแบบหนึ่งเหมือนกับเขาก็จะมีปฏิกิริยาอีกแบบอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนมันเป็นการทำงานที่มันไม่ใช่แค่นุชคุมเกมอยู่คนเดียว คือนุชมองว่านุชมาครึ่งทางแล้วนุชอยากรู้ว่าไม้เนี่ยจะให้อะไรกับนุชได้บ้าง อันนี้คือวีเนียร์ไม้โอ๊คค่ะ คืออย่างบางทีถ้านุชรู้สึกว่าเราอยากจะลองอยากได้ไอเดียจากงานที่ free form มากๆ ฟอร์มที่มันดูแบบมีการแบบ เข้าเข้าออกออกกันเยอะอย่างเงี้ยนุชจะใช้ตัวนี้เพราะว่าเขาให้เหมือนกับความ flexible เขาจะสูง แล้วมันดัดได้ค่อนข้างเร็วด้วย ก็ปุ๊บปุ๊บปรับไปปรับมาได้
And I'm not cold if
นุชเอา basic การสานมาใช้ด้วย แต่นุชก็ไม่เคยเรียนที่ไหนนะคะ ก็ลองลองผิดลองถูกเอง แล้วก็ลองมาปรับดูว่าเออถ้าลองไม่ทำตาม pattern ล่ะ คือแบบสานลอยๆขึ้นมาเลย มันจะอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยู่แล้วมันได้อะไร น่าสนใจหรือเปล่า ส่วนใหญ่ นุชจะตั้งโจทย์ให้ตัวเองอย่างเช่นว่า วันนี้ขอ 10 อันนะ จะใช้ได้กี่อันไม่เป็นไรแต่ขอ 10 อัน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะคือเหมือนกับมันจะเป็นการทำอะไรที่ลอยๆ ไม่มีdeadline พอหลังจาก 10 อันปุ๊บนุชก็จะเอามานั่งดูอีกวันหนึ่งว่าเออใน 10 อันนี้มีอันไหนที่ดู develop ต่อได้ไหมหรือว่าใน 10 อันนี้เอาก้อนนี้ใส่กับก้อนนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำไปคิดไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น coffee table ค่ะ อันนี้ตัวนี้จะเป็น hallway table ตัวนี้ชื่อไซโล เนื่องจากหน้าตาเขาจะคล้ายๆไซโลโฟนค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ชิ้น แรก ๆ เลยของการทำงานในคอนเซปต์ที่นุชสนใจอยู่ ก็คือเรื่อง ไอการที่ฟอร์มเนี่ยมันซ้ำซ้อนคือเป็น repetitive pattern เนี่ยเป็นตัวแรก ๆ เลยที่นุชทำออกมาสำเร็จ เพราะจริงๆมีทำแล้วมันฟังก์ชันไม่ดีbalance ไม่ได้fail ไปเยอะ ตอนที่เรียนปริญญาโทนุชมองว่า ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในฐานะดีไซเนอร์เราอยู่ในฐานะนักเรียน เราอยู่ในฐานะคนที่เราสามารถลองผิดลองถูกได้ คือโอกาสแบบนี้มันมีแค่ครั้งเดียวในชีวิต ฉะนั้น ก็ต้องลองทำอะไรที่มันดูแบบออกจาก comfort zone ตัวเองดูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าชอบเพราะว่าเราได้ใช้เวลาอยู่กับงานได้เยอะขึ้น มันไม่ต้องเร่ง มากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆเขาให้เรียน 3 ปี 3 ปีนี่คือสำหรับคนที่ไม่มีพื้นเลยนะคะ อันนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่คือตอนที่เรียนเนี่ยปีที่ 3 ตอนเริ่มทำ thesis มันหลายอย่างมันยังไม่ลงตัวเหมือนไอเดียมันมีแต่เรายัง ผลักดันให้มันกลายเป็น ความคิดที่แข็งแรงแล้วอธิบายให้คนอื่นเข้าใจไม่ได้คือเราทำได้แต่ experiment แต่เหมือน connection กับงานมันยังขาดอยู่หนูก็เลยคุยกับอาจารย์เขาก็เลยบอกว่า มันมีตัวเลือกให้เลือกคือรีบทำให้มันจบก็เป็นโชว์แล้วอยู่ก็ได้กลับบ้านหรือ เสียเวลาอีกแต่ได้โชว์ที่ดีและได้เรียนรู้อะไรเยอะหนูก็เลยตัดสินใจอยู่ต่ออีกปีหนึ่งของหนูแต่โชคดีคือเด็กเอเชียจะไปเรียนไม่เยอะเพราะว่าคณะหนูเป็นคณะที่เล็กฉะนั้นเวลามีเด็กเอเชียมาเรียนเนี่ยคือถ้าเขาคัดแล้วเนี่ย เขาก็จะให้ทุน support ปีละประมาณ 60% ของค่าเทอมเพราะเขามองว่า อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วเขาก็คือเป็นคณะที่ selective มากคือไม่ค่อยเลือกคนเข้าง่ายๆคือบางปีทั้งภาคมีอยู่แค่20คนเด็กๆปริญญาโท4คนที่เหลือเป็น undergrad อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มองว่าแบบถ้าเกิดลงทุนมาเรียนขนาดนี้เขาก็ support รู้สึกว่า อยู่นานขึ้นอีกหน่อย ก็ได้ เราอยากเต็มที่กับมันมากกว่าที่จะแบบฉันแค่จบเพราะว่าสุดท้ายกระดาษแผ่นเดียวบอกว่านุชจบอะไรมันไม่ได้มีความหมายสำหรับนุชคือนุชว่าสิ่งที่ได้กับสิ่งที่เราทำมากกว่า ทีนี้อยากมีโชว์เรามีงานอยู่แล้วก็เลยส่งอีเมลไปตามแกลเลอรี่ต่างๆแล้วก็คือจริงๆนุชดูซีรินเดียไว้ตั้งแต่ ก่อนจะบินกลับมาละเพราะนุชพยายามหาดูว่าที่ไหนที่ดูโชว์งาน สามมิติได้นุชก็เลยติดต่อคุณเชนไปเป็นคุณเชนเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ ส่ง port ส่งอะไรไปปุ๊บพี่เขาก็ติดต่อมาพอดีเลยเขาก็บอกอยากเจออยากมานั่งคุยนุชก็เลยรีบไปคุยแล้วก็ตกลงกันว่าโอเคทำโชว์แต่ตอนนั้นเนี่ยงานที่นุชมีอยู่มันเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ที่นุชขนกลับมาจากที่อเมริกา จริงๆที่ขนกลับมาเนี่ยเพราะตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากมีโชว์ในบ้านเกิดอ่ะมันแบบเราไม่อยากแค่ขายไป แล้วคราวนี้คุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่ามันมีงานส่วนนี้แล้วน่าจะทำงานมาเพิ่มอีกก็เลยทำงาน sculpture ที่ทำจากวีเนียร์เพราะว่าตอนนั้นนุ้มมองว่าหนึ่งเรายังไม่มี shop ที่มีเครื่องจักรแต่เรายังอยากทำงานที่อยู่ใน concept เรา มันมี material อะไรบ้างที่เรานั่งทำงานที่บ้านได้มันก็เป็นวีเนียร์วีเนียร์จะเป็นแผ่นไม้บางอะค่ะ ตอนนั้นก็เลยทำงานกับวีเนียร์ตอนนั้นที่มีงานแสดงแล้วก็มีสอนไปด้วย แล้วพอหลังจากเสร็จก็เริ่มคุยกับที่บ้านจริงจังเรื่องสตูดิโอพอรู้สึกว่ามันเป็น gap ที่ค่อนข้างยาวแล้วที่เราไม่ได้ทำงานเหมือนตอนอยู่ที่อเมริกาสักทีคือปัญหาคือถ้าทำงาน อย่างเงี้ยที่มี structure เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรก็คุยพอคุยเสร็จก็เขาก็บอกว่าโอเคมันคงถึงเวลาต้องหาที่ทำเป็นสตูดิโอแล้วเราจะได้มีที่ทำงานพอได้ที่ปุ๊บก็คือที่เนี่ยค่ะมันก็ต้องแบบว่าวางระบบพวกไฟนู่นนั่นนี่เพิ่มเติมก็คือประมาณสักครึ่งปีก็คือลุยแต่อันนี้อย่างเดียวเลยคอยไปดูเครื่องจักรติดต่อว่าเราจะสั่งเครื่องอะไรมาบ้างคือทำ research ด้วยว่าเรา ในขนาดห้องเท่านี้นะเราจะวางแปลนยังไงให้มีเครื่องที่พอใช้ก็คืองานคิดงานทำแล้วก็พอเริ่มเครื่องจักรเริ่มมาลงอะไรเงี้ยก็วุ่นวายอยู่แต่กับที่เนี่ยค่ะคือจัดนู่นจัดนี่ค่อยๆย้ายของเข้ามาค่อยๆจัดทีละนิดจนก็เนี่ยจน <laughs> ได้อย่างที่เห็น เราเพียงแค่ว่าเราต้องค่อยๆหาช่องทางหรือว่าเราต้องค่อยๆทำความรู้จักกับคนอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกแค่ว่าถ้าไม่ลองไม่รู้แล้ว ถ้าลองเราจะได้รู้ว่า คนเขาคิดยังไงกับงานเรา ก็ตอนนั้นรู้แค่ว่า ต้องลองอย่างเดียวคือดีไม่ดีต้องลองคอมเมนต์ถ้าเกิดคนไม่ happy หรือคนคิดยังไงก็ต้องรับไว้เพราะว่าเราบังคับให้ใครคิดเหมือนเราไม่ได้แล้วนุชก็รู้สึกตื่นเต้นอยากจะรู้เหมือนกันว่า อันนี้คือบ้านเกิดเราเราอยากรู้คนไทยคิดยังไงกับงานเราคืออย่างอเมริกาอย่างเงี้ยเราอยู่มา4ปีเรารู้อยู่แล้วว่าคอมเมนต์เป็นยังไงเพื่อนที่เป็น artist ด้วยกันเขาก็คุยกับเราบ่อย ก็ดีใจค่ะเพราะว่าคือ ตอนที่กลับมาใหม่ๆเนี่ยคือแบบมัน4ปีมันเป็นช่วงเวลาที่หายไปนานแล้วเวลานุชกลับมาบ้านนุชก็กลับมาแค่อาทิตย์ละ2ครั้งเราก็ไม่ได้มีเวลาไปแบบ ทำอะไรเยอะเหมือนกับเราไม่ได้มีเวลาไป ต้องรีบไปติดต่อแกลเลอรี่หรืออะไรคือกลับมาเราก็ต้องใช้เวลาแบบทำเรื่องส่วนตัวของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอโชว์ไปปุ๊บ เราก็ฟังคอมเมนต์จากคนที่มาดูเป็น artist ในเมืองไทยด้วยกันเองเป็น collector ก็ได้ feedback ที่ดีคือเขาสนใจเพราะเขาบอกว่ามันมีคนทำงานไม้ในเมืองไทยไม่เยอะแล้วเป็นงานไม้ในลักษณะที่ว่าเป็นงานไม้ที่ ไม่ใช่แค่ว่าเป็นงานออกแบบแล้วไปให้คนอื่นทำ เพราะว่านุชเนี่ย ไม่สามารถทำงานในลักษณะเป็น mass ได้แน่นอนเพราะว่าเราทำเองทุกอย่างแล้วคืองานมันก็ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวคืองานมันเป็นงานมีงานประติมากรรมด้วยแล้วก็เป็นงานที่ก้ำกึ่งอย่างเงี้ยค่ะ คือหลังจากเปิดโชว์ไปก็รู้สึกมั่นใจขึ้นรู้สึกว่าโอเคมัน เราแค่ต้องทำงานอะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่ามันก็ดูมีที่ให้เรายืน
There you go.
เป็น hallway table ค่ะ ชื่อไอ ทีนี้คอนเซปต์เนี่ยก็เหมือนตอนที่ทำตัวนั้นอยู่ แต่เพียงแต่ตอนเนี่ยตัวเนี้ยพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเรามาลองพิจารณาดูนุชรู้สึกว่าฟอร์มมันดูหนัก มันดูค่อนข้างแข็ง ทีนี้นุชอยากลองอะไรที่ว่าทำยังไงให้มันดูน้ำหนักเบาดู elegant มากขึ้น เราจะลองเล่นกับ repetitive pattern ยังไงที่แตกต่างออกไปจากเป็น solid wood ทีนี้นุชก็เลยมองว่านุชสนใจอยากจะลองเอาแผ่นไม้บางกับไม้จริงมารวมกัน โดยที่ progression ตัวนี้มันจะเริ่มจากการที่เป็นฟอร์มปิดแล้วค่อยๆประกายไปเป็นฟอร์มเปิด จากขนาดพื้นที่ที่น้อย ค่อยๆกว้างขึ้นเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ ค่ะ จริงๆนุชจะทำโมเดลเยอะมาก บางทีงานกระดาษมี 40-50 อัน แต่พอสุดท้ายเวลาผ่านไปเนี่ยนุชก็จะคัดเก็บไว้แค่บางตัวที่ดูว่าในอนาคตตัวนี้น่าสนใจไปต่อยอดอะไรได้ไหม ก็อันนี้ก็คือที่ลองคัดมาเป็นไอเดียเก่าๆที่ยังไม่เคยทำอะไร แล้วเราก็อยากจะเก็บไว้นะคะมันก็มีกระดาษ มีเป็นวีเนียร์สาร มันเป็นวีเนียร์บางทีก็มีลองเล่นกับอลูมิเนียมบ้าง ดูว่าเป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างเวลาเราทำงานเนี่ย เราทำไประดับหนึ่งเราจะเริ่มรู้แล้วว่ามันมีจุดอ่อนอะไร แต่การที่เราจะไปพยายามแก้ในชิ้นงานที่กำลังจะเสร็จเนี่ย บางทีการที่ดีคือเราทำอีกตัวนึงขึ้นมาเพื่อ react กัน ทีนี้นุชก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา เพราะตัวนี้โอเค ผ่านอะไรเรียบร้อยละ นุชอยากลองดูว่าถ้าให้มันบางเบากว่านี้จะได้ไหม element น้อยลง ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นถาด ค่ะถาดไม้ทำมาจากการดัด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือเส้น curve เนี่ย ทุกเส้นเนี่ยมันคือเส้นเดียวกันเลย curve เดียวกันหมดเลย นุชดัดออกมาเป็นหน้ากว้างๆแล้วเดี๋ยวนุชใช้วิธีใช้เลื่อยค่อยๆสไลด์เป็นเส้น คือนุชชอบตรงที่คือจะบอกว่าชอบแม่เลยว่านุชสนใจตรงที่ว่า คนส่วนใหญ่บางทีจะชอบใส่ element ในงานเยอะๆว่าเอ้ย curve นี้ curve นี้ต่างกัน 10 10 20 องศา แต่นุชมองว่าบางที curve เดียว แต่ถ้าเรารู้วิธีจัดวางเนี่ย มันก็ได้ฟอร์มออกมาที่แตกต่างกัน อันนั้นคือคอนเซปต์ตอนที่ทำตัวนี้ นุชก็เลยทำอันนี้ออกมา คือ curve เดียวกันดัดมาจากโมเดลกันเลย พอสไลด์ปุ๊บค่อยๆวางห่างกันประมาณสัก2เซนเนี่ยค่ะ ก็ได้เป็นฟอร์มออกมา ตอนนั้นที่มีงานแสดงแล้วก็มีสอนไปด้วย แล้วพอหลังจากเสร็จก็เริ่มคุยกับที่บ้านจริงจังเรื่องสตูดิโอพอรู้สึกว่ามันเป็น gap ที่ค่อนข้างยาวแล้วที่เราไม่ได้ทำงานเหมือนตอนอยู่ที่อเมริกาสักที คือปัญหาคือถ้าทำงาน อย่างเงี้ยที่มี structure เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เครื่องจักร ก็คุยพอคุยเสร็จก็เขาก็บอกว่าโอเค มันคงถึงเวลาต้องหาที่ทำเป็นสตูดิโอแล้วเราจะได้มีที่ทำงาน พอได้ที่ปุ๊บก็คือที่เนี่ยค่ะ มันก็ต้องแบบว่าวางระบบพวกไฟนู่นนั่นนี่เพิ่มเติม ก็คือประมาณสักครึ่งปีก็คือลุยแต่อันนี้อย่างเดียวเลย คอยไปดูเครื่องจักรติดต่อว่าเราจะสั่งเครื่องอะไรมาบ้าง คือทำ research ด้วยว่าเรา ในขนาดห้องเท่านี้นะเราจะวางแผนยังไงให้มีเครื่องที่พอใช้ก็คืองานคิดงานทำแล้วก็พอเริ่มเครื่องจักรเริ่มมาลงอะไรเงี้ยก็วุ่นวายอยู่แต่กับที่เนี่ยค่ะคือจัดนู่นจัดนี่ค่อยๆย้ายของเข้ามาค่อยๆจัดทีละนิดจนก็เนี่ยจน <laughs> ได้อย่างที่เห็น แผนตอนนี้ก็คืออยากจะมี solo show อีกค่ะอันนี้นุชคิดว่าน่าจะเป็น plan ของ พวก artist ส่วนใหญ่เลยว่าอยากจะมี solo show ไปเรื่อยๆสักปีละครั้งอะไรเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็เริ่มทำงานใหม่ๆอยู่แต่ยังเป็นช่วงเริ่มต้น ก็แล้วก็จริงๆ plan ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากก็คือขอให้ได้ทำงานที่ตัวเองรักอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อค่ะเพราะว่า คือมันมีอะไรให้เรียนรู้ ตลอดเวลาแล้วจริงๆเทคนิคกับไม้และหลายๆอย่างเนี่ยมันมีเยอะมาก มันมีอะไรให้เราตื่นเต้นได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็ คือนุชยินดีที่จะเสียสละเวลากับกิจกรรมอย่างอื่นเพื่อที่จะมาอยู่ตรงเนี้ย มากกว่าการที่จะแบบว่าออกไปเดินช้อปปิ้งหรือกินข้าวข้างนอกคือนุชอยากอยู่ตรงนี้มากกว่า แล้วก็ จริงๆก็น่าจะประมาณนี้นะคะคือทำงานไปจนแก่จนแบบทำไม่ไหวอะค่ะคือแก่เท่าที่จะแก่ได้ <laughs> นุชว่าคนเรายังต้องค้นหาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะคือถึงแม้กระทั่งนุชรู้แล้วว่า passion ของนุชเนี่ยคือ งานไม้แต่จริงๆคือทุกวันมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์เราได้ตลอด คือยังไงก็ต้องทำคือคำแนะนำที่ฟังดูอาจจะทื่อๆกำปั้นทุบดินเลยคือต้องลองทำไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกเยอะๆอะค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้บางทีเราลองไปแล้วเราไม่ชอบเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรผิดคืออย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเราไม่ชอบเพราะว่าในงานไม้ ที่นุชทำอยู่ทุกวันนี้มันก็มีตั้งหลายแขนงมันก็มีแขนงที่นุชไม่ชอบและให้ทำก็ไม่อยากทำก็มีเหมือนกัน ก็ลองไปเรื่อยๆแล้วก็จริงๆอย่าไปกดดันตัวเองเยอะเพราะว่า จริงๆแล้วนุชว่าการที่เรารู้ช้าหรือรู้เร็วเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนชนะ คือเราเนี่ยแข่งกับตัวเองเป็นหลักฉะนั้นเนี่ยนุชคิดว่า แค่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากลองทำดูจริงๆเท่านั้นก็น่าจะพอแล้วไม่ต้องไปกดดันอะไรหรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
และนี่เลยครับคือเรื่องราวของนักออกแบบสาวที่หลงรักในงานไม้เป็นชีวิตจิตใจ กับการใช้เวลาหลายปีในอเมริกา เพื่อฝึกฝน เรียนรู้และค้นหาแรงบันดาลใจ กว่าจะออกมาเป็นงานศิลปะสักหนึ่งชิ้น และเธอก็ยังคงใช้ความรักที่มีต่องานไม้ เดินทางตามความฝันไปเรื่อยๆ หวังว่าเรื่องราวของเธอคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนนะครับ และสัปดาห์หน้า Who I Am คนต่อไปจะเป็นใครนั้น ติดตามได้ทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป ทางช่อง True Vision 54 และ 70 กับ Block A ดูสนุกทุกความรู้